ขอบคุณครูตัวนะคะ และโรงเรียนกวดวิชาอาจารย์ผ่องพันธ์ค่ะ ก็น้องลีน่าเรียนที่นี่เป็นคณิตวิทย์แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย วันนี้ก็สอบติดที่ชนกัญญานุกูลนะคะ Top Star ก็คุณครูก็มีน้ำใจค่ะ ให้กำลังใจน้องให้รางวัลด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูแล้วก็สถาบันด้วยค่ะ ที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้น้องให้เทคนิคในการทำข้อสอบต่างๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครูตัวพูดอะไรกับน้องนิดนึง
ก็ขอให้ตั้งใจต่อไปครับ
ค่ะ
ตั้งใจต่อไปนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น นะครับ
ค่ะในห้องเป็นไงคะ
ในห้องก็ตั้งใจเรียนดีแล้วก็ตอบคำถาม จะผิดจะถูกก็ตอบไว้ก่อน
ค่ะ ใช่เพื่อเป็นแนวทางกับน้องๆ
แล้วก็ค่อยแก้ไขกัน
รุ่นน้องเนาะว่าจะผิดจะถูกอะไรก็ขอให้ตอบจะได้ทราบว่าเข้าใจหรือเปล่านะ
ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็จะได้ก้าวเข้าไปสู่รั้วชนยานุกูล หรือว่าชนชายที่หวังกันไว้นะคะสถาบันนี้คุณแม่ confirm ค่ะ
นะครับ โอเค <laughs> ขอบคุณครับ
ดีมากๆเลยขอบคุณค่ะ
มีไม้สั่น มือตี เวลาตีใช่ไหม เสร็จละสอง ตี เออ ถูกแล้วถูกแล้วไม่เป็นไร ตี ตี
ตัดแว่นใหม่ไหมลูกตัดแว่นใหม่เอาไหม ตัดแว่นใหม่ <laughs> แตะแล้ววิ่งกลับ
ตี สอง ตี แขนจะหนีบแขนจะหนีบ สอง ตี นะสองมีลูกไว้ ตี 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 พักเปลี่ยน เฮ้ยกินขนมมา มาสลับกัน สองไม้ ตี
โอ้ย
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลย ตี เออไปแล้วไม่แตะ เอ้ย อะไรคือเอาขนมมาล่อพี่ฮะ ตี ตั้งมาไหม ตี ตี กี่นาที อย่ารอลูกตก ตี เออ ตี ตีตี ลาไม่ลงลาไม่ตรงเลย ตี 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 ตีเฮ้ยลืม
<laughs> พัก ครูให้เก็บลูกครับ <laughs> สมัครคอร์สเรียนแบดค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ช่วยกันขายด้วยอ่ะ น่ารักมาก มีถุงไหมลูก ไม่มีถุงเหรอลูกอ่ะ
ไปห้องน้ำก่อน
ไอ้นี่พี่เอามาให้ นี่ไงเหมือนใน TikTok เลยวิปครีมขอบคุณค่ะ <laughs> ว้าวยำ <laughs> อิ่มไหมคะ อิ่มถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
อิ่มจริงปะเนี่ย
ลูกแม่จริงกินวิปครีม คุณแกะกล่องสุ่มมีอะไรบ้างคะ
เบ
เล่าให้แม่ฟังสิ
ได้ตัวที่อารันชอบหนึ่งตัวและตัวที่หนูชอบสองตัว
ตัวไหนชูให้แม่ดู เหรอ แกะให้คุณแม่ดูหน่อย
แล้วก็ได้สโนไวท์ด้วย
ไหนโชว์ให้คุณแม่ดู
เฮ้ยมันซ้ำปะเนี่ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
โมชิโมชิใช่ไหม
ขอดูตัวเมื่อกี้ เฮ้ยสีขาว
มีอะไรบ้างเมื่อกี้ได้อะไรบ้าง
เราเล่นมันเป็นซองเป็นซอง
เมื่อกี้ได้อะไรบ้างที่ชอบอ่ะ
ให้ดูก่อน
ใครตื่นเต้นพี่กี้ใช่ไหม โอ้ยลุ้นน่ะ
สีแดงสีแด
ลุงกะใช่ไหมนะปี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 
งสโนไวท์ นี่ ใช่ปะ ใช่อะ
เอ๊ะน่ารักจังเลยสามแม่ลูก เฮ้ยหวัดดีด้วยเร็วหวัดดีเหมือนแม่เร็ว หวัดดีเหมือนแม่เร็ว หวัดดีเหมือนแม่เร็ว เขาจะฉี่ตามอยู่นั่นเนี่ยฉี่ทับเนี่ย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 ฉี่ทับฉี่ทับ ดูว่าหัวลูก
ช่องนี้เขาไม่ลงคลิปมาประมาณ4 ปีแล้ว
<laughs> 6 โมงแล้วครับตื่นได้แล้วครับ คุณลุงไปรับที่โรงเรียนเลิก3 โมงกลับถึงบ้าน 3:45ก็หลับมาในรถดูหูแดงเลยเนี่ย6 โมงแล้วยังไม่ตื่นมาปลุกเลยครับดูหูแดงเลย ฮะ เพราะว่าตอนนี้เป็นพี่ป.1แล้วซัมเมอร์เขาเริ่มหัดไม่นอนกลางวัน ก็เลยง่วงนะ ตื่นมาบอกแม่ครับผมขอไปเดินเล่นได้ไหมเดินเล่นไหนอ่ะ อารมณ์ดีเลยนะ หนาวเหรอแม่ปิดแอร์นะไปเดินเล่นกันไหม
ไม่ขอได้ผ้าห่ม
ขอได้ผ้าห่ม แม่ก็บอกแล้วว่าพูดว่าขอผ้าห่มหรือผมอยากได้ผ้าห่มไม่ต้องมาขอได้ผ้าห่ม ภาษาไทยเต็มได้ไงเนี่ยอะภาษาไทยได้เต็มได้ไง2 เทอมเต็ม100เนี่ย ขอได้ผ้าห่ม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 
ไม่เสร็จเลย
อ๋ออยากเขียนหนังสือโอ้ขยันน่ะ เก่งจังขยันด้วย ตื่นมาอยากเขียนหนังสือละเมอปะเนี่ยอ่ะ